ได้เพียงมองฟ้าและภาวนาให้สมหวังกับสิ่งที่ตนเองพยายามกำลังทำอยู่ แม้ว่าเดี๋ยวบางทีมันจะมีท้อบ้างเหนื่อยบ้างทะเลาะบ้าง ไม่เป็นไร ทุกปัญหามันมีทางออกอยู่แล้ว โอเค มาแล้วฮะ รถธรรมดา สองหนึ่งหนึ่ง กรุงเทพหัวลำโพงตะพานหินนะครับ อีกประมาณ ยี่สิบแปด วันที่เราจะเดินทางกัน เป็นขบวน สองหนึ่งสอง นะครับ อ่า วันนั้นเนี่ยจะทำขบวนโดยหัวจักรอะไร เดี๋ยวรอดูกัน อ่า นับถอยหลังอีก ยี่สิบแปด วัน วันนี้คุณปู่ทำขบวนฮะ วันนี้หมายเลขอะไรฮะ สี่ศูนย์สี่สี่ อย่างที่บอกนะครับ คุณปู่ จี เค ของเราเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ย จะถนัดมาทำรถธรรมดามากกว่าอีก
โปรดทราบที่สถานีชุมแสงที่นี่สถานีชุมแสง
นะครับ อ่า
ผู้โดยสารมีขบวนส่งรถสถานีชุมแสงโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่าน
โอเค รถธรรมดา สองหนึ่งหนึ่งนะครับ
นำลงจากขบวนให้ถูกต้องด้วยครับ ขบวนในเส้นที่ชานชาลาที่หนึ่งเป็นรถธรรมดาเที่ยวขึ้นที่สองหนึ่งหนึ่ง
โอเค คนอาจจะลงน้อยนะครับไม่เป็นไรเนาะ
จากส่งผู้โดยสารสถานีกรุงเทพไปทางสถานีตะพานหิน
อ่า โอเคครับ
มีโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วควรนำสิ่งของและสัมภาระของท่านนำขึ้นรถให้เป็นที่เรียบร้อยครับ
โอเค นี่ก็เป็นรถธรรมดา สองหนึ่ง นะครับ กรุงเทพหัวลำโพงตะพานหิน
ออกจากสถานีชุมแสงไปแล้วจะอยู่ส่งผู้โดยสาร
รถจะไปจอดที่สถานีวังกา
สถานีวังกา บางนาคอกาย
ปาโมนาหอกายดงตะขบ
ดงตะโข
และไปสิ้นสุดที่สถานีตะพานหินนะครับ
ปลายทางสถานีตะพานหินครับ
โอเค นะครับ ทุกปัญหาย่อมมีทางออกนะครับ นะ คนเราแก้ได้อยู่แล้ว มีสองมือเหมือนกัน โอเค ไปเจอ สี่ศูนย์แปด ที่วังกานะครับ บอกอดีตจะเป็น หนึ่งศูนย์เก้า นะครับ อ่า คนที่ถือเขียวเนี่ย ไฟเขียวเนี่ย เป็นสถานนายสถานีคนใหม่นะครับ มาปฏิบัติแทน อ่า โอเค ไปสวยงาม